สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสร้างหุ่นยนต์ mini robot กันเลยค่ะ โดยใช้มอเตอร์ 1 ตัว อุปกรณ์ของเรานะคะ เราก็ใช้มอเตอร์ค่ะ 1 ตัว แล้วก็มีไม้ไอติมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าตอนนี้เราจะเป็นขั้นตอนการ เชื่อมสายไฟให้เข้ากับมอเตอร์นะคะ โดยใช้ตัวบัดกรี ระหว่างการใช้งานบัดกรีก็ระวังด้วยนะคะ เพราะมีความร้อน หลังจากนั้นเราก็เชื่อมตัวมอเตอร์ติดเข้ากับแกนฟันเฟืองเหลืองค่ะ โดยเชื่อมด้วยกาวนะคะ ปืนกาว ติดให้ สนิทให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะใช้วิธีการติดตั้งสวิตช์ค่ะ เพื่อใช้ในการเปิดปิดแบตเตอรี่ของเรา แล้วก็ใช้ติดไว้ที่ ก้นของ ตัวแกนฟัน แกนเหลืองนะคะ ติดเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะทำการ ทำขาให้กับหุ่นเราโดยใช้ตัวไม้ไอติมค่ะ ทุกขั้นตอนในการติดเราใช้ปืนกาวนะคะ ก็ระมัดระวังสำหรับผู้ที่เริ่มต้นในการใช้อุปกรณ์งานช่างนะคะ ตอนนี้เราติดตั้ง ขาให้กับหุ่นนะคะ ทั้งสองข้าง โอเค เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ขาของหุ่นเราได้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราจะทำการติดตั้ง แขนของหุ่นค่ะ ก็ใช้ไม้ไอติมเหมือนเดิมค่ะ แขนของเราอีกสองข้างนะคะ ก็ใช้การติดตั้งด้วยใช้ปืนกาวค่ะ แล้วก็ใช้ตัวคล้ายๆกับตัวไม้เจ็ตสกีนะคะ เราใช้ทำมาจากไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ ก็ติดตั้งทั้งสองข้างให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาไปติดตั้งกับตัวหุ่นของเราค่ะ ทุกขั้นตอนทุกกระบวนการเราใช้ปืนกาวทั้งหมดเลยนะคะ ในการติดตั้งให้ อุปกรณ์ต่างๆติดเข้าไปกับตัวหุ่นค่ะ ตอนนี้เราก็ติดเข้าไปนะคะได้1แขนแล้วค่ะ และเรากำลังจะทำตัวแขนที่2นะคะ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเป็นตัวแขนที่2นะคะ สามารถทดลองปฏิบัติตามได้เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็น Mini Robot ที่จะทำได้ง่ายๆ แต่เรายังไม่เสร็จเท่านั้นค่ะ เพราะเราต้องอาศัยการทำงานของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ของเรานั้นเราใช้ถ่านค่ะ ถ่านก้อน 2A ในการเชื่อมต่อ ให้สามารถเดินได้ต่อเข้ากับตัวมอเตอร์นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ติดเลยนะคะ ตัวหุ่นบนตัวหุ่นของเราเรียบร้อยเลยนะคะ ใช้1ก้อนค่ะ AA นะคะ ก็คือ 2A 1ก้อน จากนั้นก็ติดเชื่อมด้วยบัตรกีนะคะ ให้กระแสไฟฟ้าสามารถที่จะ ต่อไปยังมอเตอร์แล้วเกิดการทำงานในการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์นั่นเองค่ะ
เสร็จแล้วจะเป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทดลองการวิ่งกันเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ หุ่นยนต์ของเรานะคะ